ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่งาน Computex สองพันสิบเจ็ด และเรายังยังอยู่ที่ตึก หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นห้อง วี ไอ พี Room ของ GIGABYTE นั่นเอง ซึ่งจะจัดแสดงโชว์ผลิตภัณฑ์มากมายนะฮะ และตอนนี้คลิปนี้เราจะพามาชมกับ CaseMod รวมไปถึง พี ซี Case ที่เขาตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ โดยตรงเนี้ยจะมีทั้งหมด ห้า เครื่องนะครับ จะมี modder หลากหลายประเทศเป็นคนแต่ง แล้วก็ modify เครื่องคอมพิวเตอร์ เอามาเอามาโชว์ในงานนี้และแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็มีพี่สุชาวด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับแบบคร่าวๆนะฮะเครื่องนี้เป็นรูปแบบของ Power Mod โดยใช้เคสของ Thermaltake นั่นเองนะครับก็มีการตกแต่งชุด Water Cooling ก็มีทำลายอะคริลิกเล็กน้อยไม่ได้มากมายอะไรนะครับขยับมาที่ตรงนี้ครับ เป็นรูปแบบเคสทรงสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ทำเป็นแบรนด์แบรนด์ GIGABYTE แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเนี้ยเป็นเคสของ GIGABYTE หรือว่าเขา modify ขึ้นมาใหม่ เมื่อกี้สอบถามทีมงานทาง GIGABYTE เขาก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้นะฮะ เราก็เลยถ่ายทำแล้วก็เอามาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ โดยทำการติดตั้ง Water Cooling แล้วก็มีโลโก้เขียนว่า Master นะครับผมว่าเป็นเหมือนเป็นนามปากกาเป็นลายเซ็นของเขาอะไรประมาณนั้น ไม่มีรูปของคนทำด้วยนะครับ แล้วก็มีการทำเป็นอะคริลิกภายในนะครับ ใช้ไฟ อาร์ จี บี ทีนี้ขยับมาดูรูปแบบของ CaseMod กันบ้างนะฮะ ในรูปแบบของ Scratch Build ซึ่งหลายๆคนผมว่าถ้าติดตามก็คงรู้จัก เป็นคนบราซิลชื่อไมเคิลบาเลโตถ้าอ่านไม่ผิดนะ <laughs> นะ เป็นคนบราซิลปีที่แล้วเขาเอาเคสปาวานมาโชว์ในงาน ซึ่งที่เราเห็น ห้า ตัวเนี่ย ตอนนั้นที่เอาเคสปาวานมาก็กินไปโซนหนึ่งทั้งหมดแล้ว <laughs> ตรงนี้นะครับ แต่รอบนี้เขาเอาเป็นรูปแบบของอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามาจากหนังหรือว่าจากตัวละครอะไรนะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคนนี้ก็เป็นเพื่อนพี่เชาด้วยที่ทำซีซีซีนะ เป็นนัก mod จากบราซิล แล้วก็พี่เชานี่เจอทุกปีเลยนะครับ ก็สำหรับเครื่องพี่เชาก็อยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฝั่งนู้นมีอีกสองเครื่อง อ่ะเรามาดูในส่วนของ Scratch Build อีกหนึ่งตัวครับ กับรูปแบบของ Aorus หากดูดีๆครับ เขาจะทำเป็นโลโก้ Aorus เลยนะครับ เป็นรูปเหมือนที่เป็นนกอินทรีหรือหัวนกอะไรสักอย่างนะครับ ที่เป็นไอคอนของ Aorus เครื่องนี้นะครับทำโดยชาวเกาหลีนะครับที่ modify เครื่องนี้ดำทั้งเครื่องเลย แทรกด้วยสีแสงไฟแล้วก็ชุดน้ำคือเน้นโชว์ชุด water cooling แล้วก็แสงไฟ อาร์ จี บี นะครับ ด้านหน้าจะเป็นแท้งอยู่ด้านหน้านี้นะครับ อืม อันนี้ทราบข่าวมานะว่าพี่เชาเหมือนว่าออกแบบเป็นแนวแนวนี้ แล้วก็เหมือนว่าเมืองนอกว่าเอ้ยทางเกาหลีเขาทำแล้ว พี่เชาก็เลยเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันด้านหลังครับ มาถึงเครื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเครื่องของพี่เชา เอ อาร์ สี่สิบห้า หรือว่าถ้าเรียกเท่ๆก็คือ เอ อาร์ สี่สิบห้า นั่นเองครับ โดยคอนเซปต์นะครับมาจากรูปทรงที่เป็น สี่สิบห้า องศานะครับ หลายๆคนที่ติดตาม CompleteTV ก็คงเห็นบทสัมภาษณ์ไปแล้วนะครับว่าพี่เชามีไอเดียแล้วก็คอนเซปต์มาจากอะไร เราบอกคร่าวๆเลย มาจากคอนเซปต์ตัวเลโก้นะครับ เป็นยานบินลักษณะแบบนี้เลยนะฮะหน้าที่ของพี่เชาคือคิดวางแผน วางฮาร์ดแวร์ยังไงให้เข้ากับเครื่องทั้งหมดนะครับ ซึ่งดีไซน์ก็ออกมาอย่างที่เห็น เอ อาร์ ก็คือ Aorus นั่นเองนะครับ นี่คือพี่เชาเป็นคนทำ เป็นเครื่องแรกนะที่พี่เชา mod แล้วก็ใช้ท่อขนาด สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ในการ modify แล้วก็ใช้ชุดน้ำของ Thermaltake แล้วก็เป็นแรมตัวแรกของทีมกรุ๊ป T-Force นะครับ ที่เป็น อาร์ จี บี แล้วก็ตัวแรมเป็นสีขาวสวยงามทีเดียวครับ โอเคครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของ CaseMod ทั้งหมดที่ทาง GIGABYTE นำมาแสดงโชว์นะครับ โดย modder ทั่วโลกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูเครื่องสุดท้ายครับ เขาทำเป็น demo สำหรับโชว์เกี่ยวกับพวกไฟ อาร์ จี บี Fusion แล้วก็รวมไปถึง Smart Fan ครับอ่ะมาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นเหมือน demo ที่เขาทำเป็นแบบ wall mount เพื่อโชว์ system แล้วก็เขาเรียกว่าโชว์เทคโนโลยีของ GIGABYTE เองแหละตัว Aorus นะครับ ซึ่งเนี่ยครับเขาเชื่อมต่อแล้วก็เปิดซอฟต์แวร์ให้ดูสำหรับบอร์ดตัวนี้ครับ เป็นบอร์ด Aorus เอ็กซ์ สองเก้าเก้า Gaming เจ็ด นะครับ เป็นตัว Gaming เจ็ด นั่นเอง แล้วก็เขาเชื่อมต่อแล้วก็ให้ดูฟีเจอร์ของเขาครับ ด้านบนนี้ ก็จะมีการปรับลูกเล่นของแสงไฟนะครับ คือ GIGABYTE หรือว่า Aorus เขาก็เรียกว่า อาร์ จี บี Fusion นั่นเอง แล้วก็ยังมีในส่วนของ Smart Fan ด้วยนะครับนี่ครับเขาก็จะมีให้ทดลองทดสอบใช้งานแล้วก็ปรับเล่นดูนะครับ ก็ถือว่า นอกจากที่จะโชว์ความสวยงามแล้วก็ยังให้มาลองเล่นฟีเจอร์ของทาง GIGABYTE ได้ด้วยนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือในส่วนของบูธ GIGABYTE ที่เรานำเสนอเกี่ยวกับเคสสวยๆ งามๆ รวมไปถึง CaseMod ทั้งรูปแบบของ Scratch Build แล้วก็ Tower Mod นะครับ ในงาน Computex สองพันสิบเจ็ด นะครับ ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายติดตามชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม ครับ